สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บุ๋มจะมาอัปเดตอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นธีม แบล็คสตี นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นฝั่งอาสานะคะ ที่บุ๋มแต่งเป็นธีมนี้นะคะ ก็คือธีมเนี้ยเป็นธีมที่บุ๋มชอบเนาะ โทนสีแบบน้ำตาลดำเทาอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันดูสวยดีนะคะ อันนี้ของบุ๋มจะตกแต่งประมาณนี้นะคะ อัปเดตพื้นที่แล้วก็ตกแต่งเป็นธีมแบบนี้เลย ส่วนทำอีเวนต์เนี่ย บุ๋มก็จะกดมาดูอีเวนต์นะคะ ว่ากดมาเช็คอีเวนต์ว่าอีเวนต์ใหม่มาหรือยัง หรือว่าเราทำอีเวนต์ครบแล้วหรือยัง หรือเราอยากรู้ว่าร้านค้าอีเวนต์เนี้ยมันมีอะไรขายบ้างที่ใช้เป็นเหรียญทองซื้อได้ เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ กดไปที่ร้านค้าก็ได้ค่ะ หรือว่า คอลเลกชันก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะมีบอกนะคะว่า คอลเลกชันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ธีมนี้มีอะไรบ้างนะคะ ของบุ๋มทำครบหมดแล้วเนาะ เหลือแต่ เอ่อ ถังกาแฟ เอ่อ ล็อกอินครบห้าวันของบุ๋มได้สี่วันละ เหลืออีกหนึ่งวันก็จะได้นะคะ แล้วก็คุกกี้ฟันเฟืองเนี่ย ก็ทำให้ถึงเลเวลห้าก็จะได้ cash ประมาณ หนึ่งถึงสอง cash นะคะ บุ๋มจำไม่ได้ว่าได้เท่าไหร่เนาะ น่าจะได้ประมาณนี้นะคะ หนึ่งหรือสอง cash ประมาณนี้ ก็ถ้าเรายังคิดไม่ออกหรือไอเดียเรายังไม่รู้ว่าเราจะแต่งประมาณไหนดี เราก็กดเข้าไปดูร้านก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงทีมคอฟฟี่ ร้านของลอรีนะคะ ลองกดเข้าไปดูนะคะ ว่าเออเขาตกแต่งเป็นแนวไหนอะไรยังไงอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ แต่จริงๆร้านนี้นะคะ บาง บางอย่างก็ไม่มีจริงๆร้านนี้บางอย่างก็ไม่มีขายนะคะ หรือว่าอาจจะรอเป็นอีเวนต์หน้าด้วยหรือเปล่าที่จะเอามานะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเท่าที่บุ๋มดูอ่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ สินค้าบางอย่างมันไม่มีขายจริงๆนะคะ นี่นะคะ มันไม่สามารถซื้อได้เนาะ แต่พวกนี้ก็จะเป็นไอเทมฟรีนะคะ ที่เราทำจากอีเวนต์นั่นเองเนาะ ส่วนฟันเฟืองตรงนี้นะคะ เปิดกล่องนะคะ เราก็กดเข้ามาตรงฟันเฟือง เราสามารถเก็บได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าเขาแจกทุกวัน พอเราเก็บเสร็จแล้วเราก็เอามาเปิดกล่องด้านล่างตรงนี้นะคะ สองร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบ นะคะ เราก็กดเข้าไปตรงบวกดูว่ากล่องนั้นน่ะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องเปิด แล้วมันก็จะสุ่มได้นะคะ ในแต่ละครั้ง แต่เราเปิดทุกวันเดี๋ยวมันก็ได้เองเนาะ ของบุ๋มก็เกือบหมดแล้วเหมือนกันค่ะ เปิดหมดละ เหลืออีกไม่กี่อย่าง เดี๋ยวกลับไปที่ร้านดีกว่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาขาแรกของบุ๋มนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายเนาะ สาขาแรก มันก็จะหน่วงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เกมเข้าเล่นไม่ได้เนาะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะคะ คือถ้าเป็นระบบ Android อ่ะ มันจะหน่วงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS อ่ะ มันจะเข้าไปแล้วมันก็จะเด้งออกเลยนะคะ เล่นไม่ได้เลยเนาะ สาขา สาขาหนึ่งชั้นสองบุ๋มยังขยายไม่เต็มที่นะคะ เดี๋ยวขยายเต็มที่เสร็จแล้วจะตกแต่งใหม่แล้วจะเอามาอัปเดตให้ดูนะคะ สาขาสองก็เหมือนเดิมนะคะ ยัง ยังไม่ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร ส่วนใหญ่ที่บุ๋มจะเข้ามาแต่งก็คือจะเป็นธีมสาขาสามนะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆ เอ่อ อยากได้ไอเดียแต่งร้านหรือว่า เอ่อ ทำอีเวนต์ยังไง หาเหรียญยังไง เชอรี่แดง เชอรี่ทองหาจากไหน ขยายร้านยังไง เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ถามมาใต้คลิปได้เลยนะคะ บุ๋มจะเข้ามาตอบคอมเมนต์นะคะ หรือว่าแอดมาเป็นเพื่อนเล่นก็ได้นะคะ ก็คือทิ้ง ไอ ดี ไว้นะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะแอดเพื่อนไปเนาะ แล้วเรามาเล่นด้วยกันเนาะ อันนี้บุ๋มเก็บได้สามร้อยหกสิบสามเห็นไหมคะ เดี๋ยวบุ๋มเปิดให้ดูนะคะ อ่า เปิดกล่องนี้ดีกว่า สองร้อยห้าสิบ เนี่ยค่ะ ก็เปิดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เปิดจนครบ แต่ของทุกอย่างที่เราเปิดเนี่ย เราก็จะได้ครบหมดนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเปิดได้อะไรเนาะ จะประมาณนี้นะคะ ส่วนชั้นสองเนี่ยยังไม่ได้ซื้อพื้นที่เพิ่มนะคะ ยังไม่รู้เลยไอเดียว่าจะแต่งแบบไหน อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ ช่วงนี้มันช่วงโควิดเนาะ มันก็เป็นเวลาว่างของหลายๆคน ไม่รู้จะทำอะไร ออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน เสร็จแล้วก็ว่าง แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็มานั่งเก็บแคส เอ่อ เก็บอีเวนต์เกมเล่นไปแบบแก้เครียดเนาะ เพื่อนๆ โควิด ทุกคนก็ออกไปไหนไม่ได้ ก็ ก็ว่าง ก็เราจะได้ไม่ต้องจิตตกไปด้วยเนาะ โควิด ช่วงนี้โควิดระบาดเพื่อนๆก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมส พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บุ๋มขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ